สวัสดีวันสงกรานต์ทิพย์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่รักและเคารพทุกท่าน ภูไทพระถิ่นอินดี้ Channel นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ในวันสงกรานต์แล้วก็ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ปีนี้ก็ไม่ได้กลับบ้านนะคะ ก็เป็นเรื่องที่รู้สึกแย่มากนะคะ กับโควิด สิบเก้า และลอกสามที่ระบาดหนักในไทยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการนะคะ ของสาธารณสุขที่ประกาศมานะคะ ก็ไปไหนก็อย่าลืมปิดแมสนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ save ตัวเอง save คนอื่นนะคะ ภูไทพระถิ่นอินดี้ก็โชคดีนิดนึงนะคะ เพราะว่าพอไม่ได้กลับบ้านก็ยังสามารถกลับไปทำงานได้ตามปกติอะค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คงจะเซ็งเหมือนกันนะคะ ช่วงที่ว่าหยุด สี่ห้า วันแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านนะคะ ตามกำหนดเดิมนะคะ ภูไทพระถิ่นอินดี้ Channel ต้องกลับในวันที่ แปด เมษายนนะคะ เดินทางกลับกรุงเทพในวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ก็เดินทางโดยเครื่องบินนะคะ ก็ยกเลิกไฟล์บินแทบไม่ทันนะคะ เลื่อนก็ได้เสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเวฟนะคะ เพิ่มอีก หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ <laughs> ถ้าแพงกว่านั้นก็คงจะไม่เอาเหมือนกันนะคะ ก็โควิดก็ให้อะไรกับชีวิตหลายๆอย่างนะคะ ในการดำเนินชีวิตเนาะ เราก็ต้องอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ <laughs> ก็มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ลงคลิปใหม่ๆนะคะ เพราะว่าหมดแรงนะคะ เนื่องจากไม่ได้กลับบ้าน แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอะไรอะไรเงี้ย รู้สึกเซ็งนะคะ <laughs> อันนี้เอาความรู้สึกจริงๆ ก็ถ้าถามว่าอยากได้อะไรตอนนี้ก็อยากได้วัคซีนมากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในกรุงเทพมหานครนะคะ ก็อยากจะให้พิจารณานิดนึงนะคะ ในเรื่องของวัคซีนนะคะ ก็มาพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ทิพย์ค่ะ <laughs> บ๊ายบาย